กลับมาช่วงนี้นะครับจักรวาลสีกากอล์ฟยังไม่จบไม่สิ้นนะฮะเรื่องของอดีตเจ้าอาวาสวัดชูจิตที่อยุธยา ตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นอดีตแล้วเนื่องจากว่าสึกไปแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคงต้องไปดูกันต่อ เพราะว่าถ้าจำกันได้เนี่ยเหมือนกับท่านบอกว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวนะแค่เป็นการให้ยืมเงินเฉยๆ
หลอกคือสีกากอล์ฟเนี่ยเข้ามาแล้วก็อ้างชื่อพระชั้นผู้ใหญ่
ครับ
ขอเงินไปทำธุรกิจเซรามิกนะคะก็เลยยอมโอนให้ทยอยโอน12 ล้านนะพี่อาร์มเยอะมาก
12 กว่าล้าน เราก็บอกว่าอ่อนต่อโลกใช่ไหมแต่ปรากฏว่าล่าสุดมีคลิปนี่ใช่ไหม
ค่ะ อืม
มีคลิปปรากฏออกมาเดี๋ยวไปดูคลิปกันด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องของคดีความตำรวจปปป.ก็แจ้งข้อกล่าวหาอดีตเจ้าวาดรูปนี้2ข้อหาคือยักยอกทรัพย์แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา157นะครับหลังจากที่อดีตเจ้าวาดวัดชูจิตธรรมารามที่อยุธยาเนี่ยสมัครใจสึกด้วยตัวเองก็เข้าพบพนักงานสอบสวนด้วยตัวเองนะครับที่กองปราบให้ข้อมูลเรื่องของเงิน 12.8 ล้านบาทที่โอนให้สีกากอล์ฟนะครับซึ่งอดีตเจ้าวาดรูปนี้ก็รับสารภาพว่าถูกสีกากอล์ฟหลอกขอยืมเงินเพื่อไปลงทุนในธุรกิจเซรามิกนะครับโดยอ้างว่าต้องใช้ในเงินในการสั่งของต่างๆนะครับโอนไปจนหมดตัวเลยสุดท้ายต้องไปเอาเงินของวัด 380,000 บาทโอนไปให้ด้วยนะครับก็มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบัญชีวัด โดยทางตำรวจปปป.นะครับได้แจ้งข้อหากับอดีตเจ้าวาด2ข้อหาคือเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์นะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 ด้วยโดยอดีตเจ้าวาดรูปนี้ก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาไม่คิดจะหลบหนีตำรวจจึงให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้อดีตเจ้าอาวาสจะคืนเงินให้วัดในภายหลังแต่เจ้าหน้าที่พิจารณาแล้วนะครับว่าความผิดสำเร็จแล้วก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาไปนะครับส่วนกระแสข่าวที่สีกากอล์ฟจะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนปปป.ในเช้าวันนี้เบื้องต้นเนี่ยทราบว่ามีการนัดหมายส่วนจะเข้ามาเวลาไหนขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน
อืม
ประเด็นในการสอบสวนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางการเงินนะครับที่พระแต่ละรูปโอนให้สีกากอล์ฟแล้วก็สีกากอล์ฟโอนกลับไปให้พระนะครับรวมทั้งชี้เบาะแสว่าคลิปที่ปรากฏเป็นพระรูปไหนเพื่อความชัดเจนในการดำเนินการต่อไปนะครับ
โดยล่าสุดปรากฏว่ามีการเปิดเผยคลิปวิดีโอระหว่างหญิงสาวคนหนึ่งที่เชื่อว่าอาจจะเป็นสีกากอล์ฟนะคะส่วนชายที่สวมจีวรเนี่ยคือจริงๆในคลิปเนี่ยเห็นภาพชัดเจน
ครับ
ว่าเป็นผู้ชายที่หน้าเหมือนท่านอดีตเจ้าอาวาสวัดชูจิตเลย มีการพูดคุยกันลักษณะคือเหมือนงอนง้อกันเดี๋ยวลองไปดูคลิปเต็มๆค่ะ
ครับ ครับ
เอาเลย หนูต้องการให้เราตายไหม
ตายเรื่องอะไร
เอาเลยใช่ไหม
ไม่เอา
เอาเลย ไหม
อย่าทำแบบนี้
เอาเลยไหมเอาเลยไหมให้ตายเลย
อะไรเนี่ย
เอาเลย
เป็นอะไรเนี่ย
หนูต้องการกันใช่ไหม สะใจใช่ไหม
บ้าเหรอ
สะใจใช่ไหม
เป็นอะไรเนี่ย
สะใจใช่ไหม
เฮ้ยหนูกลายเป็นคนผิดได้ไงงง
โอ้คือ
เหมือนคนรักแบบมาง้อมางอนกันอย่างเงี้ยนะ
เหมือนง้อกันเพราะว่าจริงๆในคลิปเนี่ยก็ค่อนข้างยาวกว่านี้นะคะทางฝั่งของพระก็บอกอย่าพูดเสียงดังเหมือนมีคนอยู่ข้างนอกแล้วก็อย่างที่พี่อาร์มตั้งข้อสังเกตเมื่อสักครู่มันเหมือนมีคนถ่ายหรือเปล่านะเพราะว่าคือกล้องเนี่ยซูมเข้าซูมออกอาจจะใช้โปรแกรมตัดทีหลังแต่เนี่ยแพนตามไปจนถึงตอนที่เจ้าอาวาสนะคะเดินไปที่หน้าประตูแล้วก็เดินออกไปซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นการตั้งกล้องถ่ายไว้เพื่ออะไรแต่แน่นอนว่าเป็นผลที่ทำให้วันนี้ชื่อของเจ้าอาวาสวัดชูจิตถูกวิจารณ์อีกครั้งหนึ่ง
อืม นั่นน่ะสิ เออ ครับ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นเมื่อกี้เนี่ยอดีตเจ้าวาดเองก็ใช้อะไรตีหัวตัวเองด้วยนะ
ไฟฉายเหมือนเคาะหัวตัวเองแล้วผู้หญิงก็บอกอย่าทำแบบนั้นสิทำร้ายตัวเองเหมือนเป็นการงอนง้อกัน
ครับ
feel แฟนอะ
แล้วมุมกล้องแบบนี้น่าสนใจคุณน้องว่ามีคนอื่นอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า
หรือยังไงหรือเขาตั้งกล้องที่มันหันได้มันมีอุปกรณ์อะไรแล้วทำไมถึงตั้งใจในการจะถ่ายคลิปขนาดนั้น
แล้วอย่างเงี้ยมันจะไปเชื่อมโยงว่าเอ๊ะมันจะเป็นขบวนการอะไรไหมอ่ะต้องไปตรวจสอบต่อด้วยนะฮะ
ค่ะ